ค่ะ พระอาจารย์ชื่ออะไรคะ
พระสมชาย
พระอาจารย์ชื่อสมชายอยู่วัดอะไรคะ
อยู่สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ ป่าใหญ่
ครับ
สำนักสงฆ์ป่าใหญ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ราชสีมา
ค่ะ อ่าค่ะ พระอาจารย์ พระอาจารย์ คือเนื่องจากวันนั้นน่ะเห็นพระอาจารย์เดินอยู่ที่แถว ประชาสงเคราะห์สิบแปดนะคะ ก็เดินตามท่านไป แล้วก็เห็นว่าป่วยแน่อย่างนี้ ก็ถวายนามบัตรท่านแล้วบอกว่า ถ้าพระอาจารย์ว่างมีเวลาเรียกโยมจะไปหา เพราะมียาจะรักษาให้ เย็นนั้นพระอาจารย์ก็เรียกไปพอดี ท่านเรียกไปโดยที่ว่าท่านอยู่ที่หมอชิด ก็ไปถวายยาท่านแล้วก็ท่านก็โรยยา สิ่งที่น่าประทับใจก็คือท่านบอกว่าโรยแล้วหายเหม็น อีกสักครู่หนึ่งพอพันแผลเสร็จท่านก็ว่าหายปวดก็เลยประทับใจที่ถวายท่านไปหนึ่งกล่องนะคะ อ่าวันนี้ที่พบท่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นครั้งที่สองนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสี่นะคะ วันศุกร์ที่สิบสี่ วันศุกร์ที่ได้พบท่านนั้นเป็นเย็นวันศุกร์ที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง อ่า ครบอาทิตย์พอดีเนี่ยแผลของท่านที่เปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะ ก็น่าจะหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผลท่านที่เป็นเนี่ยนะคะ ท่านเกิดจาก เมื่อปี สองพันห้าร้อย
สองสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หกปีมาแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แผลของท่านเกิด เพราะ
บวมบวมก่อน
เส้นเลือดดำบวมนะคะ
ใช่ขาบวมก่อน
ขาบวมค่ะ
พอบวมปุ๊บมันก็แตก
ขาบวมแล้วแตก
มันก็แตกตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พอแตกตรงนี้ปุ๊บมันก็ลามขึ้นข้างบน
เส้นเลือดดำแตกข้างล่างนะคะ แล้วลามขึ้นข้างบนค่ะ แล้วท่านก็แผลก็เป็นไงคะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แล้วท่านเจ็บไหมคะ เจ็บปวด เจ็บปวด ท่านไปรักษาที่ไหนบ้างคะ
โรงพยาบาลศิริราชมั่งสำนักสงฆ์ไอ้โรงพยาบาลสงฆ์ แล้วก็มีจุฬาแล้วก็ขอนแก่น
ไปหมดแล้วนะคะ
ไปหมด
เขาก็
อาการเป็นยังไง
ก็ก็แผลก็ ก็ยังเป็นมากขึ้นมากขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
มากขึ้น
ค่ะ ก็ปวดอยู่ก็
เพราะว่าว่าก่อนทางนี้เนี่ยลามไปหมดทางนี้เป็นแผลใหญ่ ตรงเนี้ยแผลใหญ่ ไอ้ตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยเมื่อก่อนเป็นแผลใหญ่
ค่ะ
พอเปิดมาจะมีกลิ่น
ค่ะ วันนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ คือวันนั้น วันนั้นที่ดิฉันทำแผลให้ท่านก็คือ ก็คือพอท่านเปิดมาแล้วก็แกะแคปซูลโรยให้ เต็มจมูกเลยค่ะ โอ้พิซซ่านะคะ เนย <laughs> เนยบ้าง เนื้อเบคอนบ้าง แดงๆเหลืองๆ กลิ่นนะคะ มีกลิ่น ก็เมื่อโรยแล้วก็ประทับใจว่าท่านบอกว่าหายกลิ่น ก็ที่แรกได้ยินอย่างนั้นนึกว่าท่านถามว่าเมื่อไหร่จะหายกลิ่น ก็เรียนท่านว่า ถ้าแผลหายจึงจะหมดกลิ่น มันนึกเอะใจสิ่งที่ท่านพูดท่านไม่ถาม แต่ท่านบอกว่า หายเหม็น <laughs> อีกสักครู่หนึ่งท่านพันแผลคืนละ ท่านก็บอกว่าหายปวด ก็เลยเอะใจขึ้นมา คนเรามีขาเน่าๆติดไปตลอดเวลา มันก็ต้องปวด มันก็ต้องทรมาน แล้วท่านก็เหม็นด้วย โอ้โห ดีใจมากที่ ที่ ที่ ที่
นอกจากโรยแล้วเนี่ยท่านได้กินด้วยหรือเปล่าครับ
วันนั้น ฉัน
ฉันฉันฉันเช้าสองกลางวันสอง
เย็นสอง ก่อนนอนสอง
เย็น สอง
พี่ตัวขยับเข้าไปได้พี่
เรียนท่านไว้อย่างนั้น เรียนท่านไว้อย่างนั้นว่า
เฉลี่ยเฉลี่ยก็คือวันหนึ่งตกแปดแคปซูลนะครับท่าน
แปดเม็ด นะ แปดเม็ด
เพราะวันนั้นวันนั้นโยมเขาถวายวันศุกร์วันที่เจ็ด
และ แล้วก็โรยครั้งหนึ่ง
วันที่เจ็ด ตอนแรกตอนแรกตอนที่ยังไม่เจอโยมเนี่ยมันคล้ายๆมันคล้ายๆมันแผลเนี่ยมันแดงๆ
ครับ
พอแกะมามันจะเริ่มปวดแล้วก็มีกลิ่นพอแกะมาก็เริ่มมีกลิ่นกลิ่นคล้ายๆเหมือนน้ำเหลืองแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีกลิ่นพอเราโรยไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูด
อ๋อ และอีกอันหนึ่งก็คือท่านบอกว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าแกะผ้าเนี่ยมันจะติด
มันจะติด
แต่ตอนนี้หลังจากได้ใช้ยานี้ทั้งฉันทั้งโรยเนี่ย พอแกะมาจะไม่ติดนะคะ มันจะร่อนดีนะ ก็ไม่ทรมาน
ก่อนก่อนหน้านั้นแผลแผลจะลึกกว่านี้ใช่ไหมครับ
ลึกลึก
แต่ลึกมีมีภาพเปรียบเทียบ
เพราะว่าวันวันนั้นที่ให้ให้เปิดให้โยมดูมันจะลึกกว่าลึกกว่าแล้วก็คล้ายๆเหมือน
หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง แผลกว้างแล้วลึกโบเลยค่ะ
กว้าง กว้างโบ
อันนี้นี่แผลเต็มนะคะ นี่แผลเต็ม เพราะวันนั้นบอกได้เลยว่าแผลลึกเป็นนิ้วค่ะ ถ้านี่เนี่ยมีภาพเปรียบเทียบเนี่ยเห็นเลยว่าลึกเป็นนิ้วเลย
คล้ายเหมือนวิซ่าเลย
พิซซ่าค่ะแดงเหลืองเหมือนเนยเยิ้มแฉะ
อืมครับ
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง
นี่ นี่ลักษณะนี้ถ้าเทียบเทียบกับวันนั้นวันนั้นนะแฉะเยิ้มนะ วันนั้นเยิ้มเป็นน้ำค่ะ นี่คือแห้งค่ะ แห้งแล้วเต็ม นี่ที่จะดูภาพนี้จะเห็นว่าโบ
ครับ
ลึกกลวงลงไปเลยค่ะ มันเป็นบ่อลงไปเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนย้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับช่วงที่รักษาอยู่ทางโรงพยาบาลน่ะทางโรงพยาบาลรักษาให้ทางทางทางท่านยังไงอะครับ
หนึ่งอาทิตย์
ก็ก็ให้ฉันตะลายเยี่ยมเลือดตะลายเยี่ยมเลือด
ละลายริ่มเลือด
แล้วก็ทำแผลทำแผลก็หมอก็ขูดขูดเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
สังเกตผิวหน้าท่านเปลี่ยน ผิวหน้าท่านนะท่านสังเกตไหมครับผิวหน้าท่านเปลี่ยน วัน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 ที่เห็นนะคะผิวหน้าท่านขรุขระกว่านี้ค่ะ นี่เรียมขึ้นเยอะตื้นขึ้นเยอะค่ะ คือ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 พอเห็นแผลท่านแล้วก็มองหน้าท่านด้วยโอ้หน้าท่านนี่เป็นแล้วยังนึกในใจว่าเมื่อถึงวันนั้นที่ฉันไปแล้วเนี่ย ผิวหน้าผิวท่านจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆอ่ะเปลี่ยนท่านเองใช่ไหมฮะผิวท่านเปลี่ยนกลายเป็นผิวเต็มเดิม
ใช้มือถือจะดีกว่า
ลอง
ขรุขระกว่านี้มากมายค่ะบุ๋มมากเลยลึกมากเลยค่ะดีขึ้นมากเลยเนี่ยเนี่ยเต็มไม่ลึกไม่มีกลิ่นถ้าเป็นวันนั้นนะคุณอยู่ตรงนี้คุณจะได้กลิ่นฮะเพราะพี่จำได้ว่าเฮ้ยนี่เราจะกินข้าวไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยมันเต็มจมูกเลยค่ะกลิ่นกลิ่นเน่าเนี่ยค่ะเต็มจมูกค่ะอ่ามันเจ็ดวันนี้ได้ประทับใจ
ช่วย ขอขอดูตัวบีเมลเคิลไหม
ค่ะ
ให้ให้หลวงพี่ท่านดู
อ่าฮะ ท่านท่านท่านช่วยถือท่านท่านช่วยถือให้ดูด้วยค่ะว่าท่านฉันมาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ท่านฉันและทาเนี่ยค่ะหนึ่งอาทิตย์ฉันและทาแผลหายจากที่โบกลายเป็นเต็ม จากที่กว้างก็แคบลง จากที่เหม็นก็หายเหม็น แล้วก็เวลาแกะผ้าพันแผลไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ท่านไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยวันนั้นท่านบอกว่าพอทาเสร็จ พอโรยเสร็จ ท่านบอกว่าหายปวด ทีนี้ก็ประทับใจก็วันนั้นก็คิดไว้เหมือนกันว่า อ่า ผิวที่หน้าท่านเนี่ยแบบบุ๋ม บุ๋มลึกๆมากๆเลย มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากฉันยานี้แล้ว แต่ก็ยังไม่พูดอะไรนะ วันนั้นไม่ได้ถ่ายหน้าท่าน ไม่งั้นจะเปรียบเทียบได้เยอะเลย
โอเคครับผม
ค่ะ